ไปเชิญเชิญเชิญอีหลาไปเชิญ ออกไปก่อนไป มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับ ในการจับปลาครับ จับเลยตัวนี้ ครับสวยๆครับ งามๆเลย นี่ครับจังสีก็เป็นปลาขอใหญ่ครับ นี่มองนี้ครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ ผสมกันไปครับใหญ่สวยๆเลยครับ สวัสดียามเช้าครับ ท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับ ในการจับปลาครับ ของหน้าดำครับ ซึ่งเมื่อวานเนาะครับ ก็ได้ จับไปแล้วครึ่งหนึงครับเหลืออีกครึ่งหนึงครับ เนื่องจากว่าคะแมนจับเหมือนกับยานปลามันตายครับ เวลาไปขายส่งที่ตลาดปลาราคาก็สิบ่ค่อยดีครับ สำหรับมื้อนี้เฮาติดตามเบิ่งกันเนาะครับ ว่าสิได้ปลา หลายบ่ครับ ตอนนี้ก็ได้ติดเครื่องสูบน้ำแต่เช้าเลยครับ เนื่องจากว่าน้ำมันขึ้นครับ ส่วนไอ้ทองก็กำลังเก็บสัมภาระครับนี่ครับ เพราะว่าเมื่อคืนไอ้ทองนอนอยู่นี่ครับ
ตอนเช้าต้องดูเขาไว้มีแห้งเจ้าของ
เก็บสัมภาระครับ น้าดำก็มาแต่เช้าคือกันครับ ส่วนเซียนมอดครับคนนี้ครับก็เตรียมตัวเห็ดกับข้าวไว้ทาครับ สำหรับผลประกอบการเมื่อวานนะครับ ที่ ได้จับปลาและก็น้าดำได้นำปลาไปขายครับ อยู่ที่ตลาดปลาเนาะครับ ยอดขายได้เนาะครับสำหรับมื้อวานนะครับ ขายได้ 8,000 บาทครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันครับ ว่า มื้อนี้สิได้นำปลาไปขายได้หลายบ่ครับ จากเหมาสระ10,000 บาทครับ ขายได้แล้ว 8,000 ครับก็ซ้ำกับว่า เหลือค่าเหมาสระอีก 2,000 บาทครับ ก็สิได้ค่าเหมาสระคืนครับ แต่ก็ยังมีค่ารายจ่ายที่จ่ายลูกน้องครับ กับค่าน้ำมันเครื่องสูบน้ำอีกครับ ที่ต้องจ่ายครับ เดี๋ยวเราติดตามเบิ่งกันเนาะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับ ทางน้าดำ กับทีมงานดำปลาใหญ่นะครับ ก็ได้หาเลาะฟัง ไปเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้ก็เหลือแต่จับในนี้ครับ ในที่น้ำนี่ครับ ที่มีน้ำครับ ตอนนี้ก็เริ่มสูบน้ำไปเรื่อยๆครับ ปลาบางตัวก็เต้นอยู่กับ ผ้าเขียวครับ ติดผ้าเขียวครับเพราะมันสิข้ามฝั่งไปฝั่งพู้นครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งปลาหม่องนี้ครับ ที่ผ้าเขียวกันไว้บ่ให้ปลามัน กระโดดข้ามครับ ไปฝั่งพู้นครับ จับเลยตัวนี้
นี่เมื่อวานได้แต่รุ่นนี้นะเมื่อวานปลาดวนนี่นะนาย
ครับ
เมื่อวานได้แต่รุ่นนี้30 กว่าโล
บ่ นี่ครับสวยๆครับ งามๆเลย
แซ่บดีมันน้ำพอ โอ้เราจะแต่เมื่อวานมันก็แล้วแล้วบ่พากันเตรียมไว้
คาดว่าตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าสาวสำหรับมือนี้ครับ ลอยหายไปในน้ำแล้วครับ อู้ดีครับปลาดุกเอ็นใหญ่ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งปลาดุกเอ็นใหญ่ครับที่ตาจอยจับวังหนึ่งครับ ตัวบักใหญ่ครับ โอ้ตัวบักใหญ่เลยนะโอ้พูดไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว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  นี่ครับเพราะว่าดินเลาะฟังนี่ครับมันก็สิสไลด์ลงครับ เลยเห็นให้เป็นโคนต้มครับ ตอนนี้เจ้าถิ่นเขาก็เริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งเจ้าถิ่นก่อนเด้อครับ พูดครับไอ้ท็อปไปเลยเจ้าถิ่นอยู่ ตอนนี้ เจ้าถิ่นตัวจริงเขาครับ ก็เริ่มมาวนๆรอบสระแล้วครับ คุณครับ มื้อนี้ก็ไปเป็นฝูงอีกคือกันครับฝูงใหญ่ครับนี่ครับเจ้าถิ่นตัวจริงเขาครับ มาแล้ว นี่ครับเจ้าถิ่นตัวจริงครับ ลงมาเล่นตบโดยเฉพาะเลยครับ ไปก่อนอีหลาออกไปก่อนเร็ว ไปเชิญเชิญเชิญอีหลาไปเชิญ ออกไปก่อนไป ไปออกไป นี่ครับต้องอัญเชิญเขาออกไปก่อนครับ สำหรับเจ้าถิ่นเขาครับ นี่ครับเจ้าถิ่นกว่านอนซ้อนง่ายครับออกไปแต่โดยดีครับ นี่ครับ เป็นเจ้าถิ่นตัวจริงครับ นี่ครับจังสีก็เป็นปลาคอใหญ่ครับ นี่มองนี้ครับ นี่หางครับนั่นหาง นี่หัวอยู่นี่ครับ นี่ตาจอยจับแล้วครับ
เจ้าทินเจ้าทิน
นี่ครับเจ้าถิ่นเลยครับ นี่ครับ ปลาดีครับ อุ้ยติดแห้งคักครับ นี่แต่อีกตัวหนึ่งครับ
อีกละ
ดีดแห้งครับ <laughs> นี่ ตัวใหญ่ตัวหน่อยครับผสมกันไปครับ ส่วนนี้ครับ เป็นปลาดุกครับสมัยเป็นปลาดุกครับหางแบบนี้ครับจะเป็นปลาดุกครับ เห็นแตะหลังมัน
มาก่อนไล่น้ำลงไป
ดีครับ ตัวนี้ก็สวยๆเลยครับ งามๆเลยครับ มันอยู่ในต้มครับ นั่นขนาดใต้อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับจับอีกแล้วตัวหนึ่งครับ นี่ครับสวยๆครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งปลาใหญ่ครับตาดาครับ นี่ครับเดี๋ยวตามตาดาไปเลยเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาตามเบิ่งตาดาครับ
หมู่บ้านจับไป
ปลาคอใหญ่อู้นี่ใหญ่แห้งดีเนาะ
เดี๋ยวอีโซ่
อู้ดินแห้ง
แห้งแห้ง อู้เชียงเอว อู้ เยี่ยมบ่ เห็นบ่
โอ้โห
ใหญ่สวยๆเลยครับ
สวยดิม
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ปลาใหญ่
ครับ
ดำมุยลุย
ครับ
นี่นะครับว่าดำปลาใหญ่
สวยๆ ครับ
ดำปลาใหญ่ สวยมึงซ้ำกูหน่อยเก็บมัน อู้เชียงเอวอู้จับบัวอยู่เลย สวยดำปลาใหญ่ สวยดู
ครับกะละมัง ลงกะละมัง
นี่ครับมีตัวงามๆครับ สวยๆเนาะยายแอล ปลาดุกก็ตกงามเลยเนาะ
แม่น ตัวนี้
ปลาดุกก็สวยๆครับ
คือมันเหี่ยวเหี่ยวเอาว่าปลา
เหงาเหงามือวาน
บ่ได้จับลวง
ตัวมันเต็มหลายมันก็สิตายเนาะ
แต่ปีก่อนๆที่มาสะก็ได้10 ลัง
ได้10 ลังไง
เออปลาดุก
ซื้อ10,000 กว่าบาทได้10 ลังเลย เพราะว่าสิลงไปถ่ายทางใต้ครับกะ ลงไปได้ครับ แต่เวลาเคลื่อนย้ายมันเป็นต้มครับนี่เบิ่งหน้าดำครับนี่ครับ เลิกขนาดนี้ครับพี่น้อง ผมเลยเวลากล่าวเคลื่อนย้ายมันเคลื่อนย้ายลำบากครับ
ปลาที่พอขนาด
ส่วนตาจอยได้ปลาหยังเนาะตาจอย
โอ้บ่ได้จับบ่ได้
เอาจับบ่ได้
โอ้บ่ได้
ตอนนี้จับบ่ทันได้ครับ ต้มมันเลิก
มันเลิกเลยเนาะ
ครับต้มเลิก จับบ่ได้พูดออกแล้วครับนี่ครับ ออกมาให้จับแล้วครับนี่ตัวสวยๆครับ อีกตัวหนึ่งครับแต่ตัวบ่ใหญ่ครับ
อะไรที่จับ
ปลาคอใหญ่ให้ปลาดุก อู้ปลาคอใหญ่ครับนี่ ตัวงามๆครับ อุ้ยนี่ ดีดแห้งคักครับ
โอ้ยบ่หนา ปลาหนาว่าเท่านี้
นี่ ตัวกระบอกใหญ่ปานใดเนาะ นี่ครับปลาใหญ่อย่างนี้เลยตัวบอกใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวตานายสิสาน้ำใน แอ่งนี่เนาะครับนี่แอ่งน้อยๆนี่ครับมันเป็น โค้งอยู่ครับตานายว่าครับเดี๋ยวรอเบิ่งครับสิได้ปลา หลายบ่ครับ สำหรับ แอ่งน้ำน้อยๆน้อยๆแอ่งนี้ครับ
ลงหูอีกแล้ว นี่
โอ้พูด
แม่ปลาสลิดแม่นี่
เต้นออกไป
ปลาสลิดแม่นี่อีพ่ออีแม่โอ้ สลิดใหญ่ ปลาดุกน่าปลาดุกขึ้นจากหลุม
เดี๋ยวเราเบิ่งครับตอนนี้ได้ปลาดุก 2-3 ตัวแล้วครับจากหลุมนี้ครับ จก โอ้ครับ จกลงลึกเลยครับ
เอ๊ะ
โอ้ยบ่ทันสุดอยู่นะ
บ่ทันสุดเลย
ปาดเอาขา อย่างลงปาดผุ่นถึงขาต้นเลยนะ โอ้ยถึงขาต้น
เออลูกค้าโตน
เออ พูดเบื้องต้นนี่ครับนี่แม่ปลาดุกครับปลานี่มันออกมาครับ
บ่มีบ่นี่
โอ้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  ดีดครับดีด
ว่าจะ เต็มหู ว่าจะเต็มหู บ่มี
นั่นออกมาอีกล่ะ
เหมือนว่าจะเต็มหูโจโลบ่มี นี่ตัวนี้มันเป็นคนไม้ทางไกล เหมือน
หมดแล้วครับ
ว่าจะเต็มหูโจโล
มันจะเนียนเอียด
ว่าจะเนียนเอียดมันเอ้ยอุตสาหะบักยางแข็งแรง
ตะจอยจับปลาคอใหญ่ล่ะครับอุ๊บโอ้ล้ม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 ครับล้มล้ม โอ้ดีครับใส่บักใหญ่เลยครับ เมื่อกี้ผม มืนอันนี้ <laughs> มืนขี้ต้ม มันเป็นดินเหนียวครับ
บ่แม่นปลา เนี่ย
ปลาคอ โอ้หลุดหลุด ดินแห้งดินแห้งหลุดโอ้ ผมยืนอยู่พีก็ยังดีดขี้ต้มมาใส่ ส่วนหมองนั้นก็มีส่วนมากสิเป็นปลาดุกครับนั่น <laughs> ออกตาจอย
ฮะ
ออกครับ
นี่ โอ้ถังยาพิษ โอ้ ตาย
ตอนนี้ก็จับไก่สิแล้วล่ะครับเหลือแต่มองนี้ครับ นี่ครับมองนี้ที่พระท่านได้จับครับ ก็เหลือบ่หลายครับเพราะว่าทางด้านนี้เนาะครับก็จับมาล่ะครับ นี่ครับเหลือแต่มองตั้งแต่เขตนี้ครับลงมาหามองนี้ นี่ครับลงมาหาแค่เขตนี้ครับที่พระท่านได้จับครับ ก็คาดว่าอีกบ่โดนครับ
Action action action
เดี๋ยวตอนนี้ เฮามาเบิ่งปลาที่ตะดะเอาลางครับ
มาเรื่อยๆเลย
จนมาปลายังแน่ล่ะตะดะนี่คือบ่ทันฮู้อยู่
ปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาคอ
อู้ปลาดุกแต่ตัวงามๆเลย
สวย สวยเลย
อู้ปลาคอกับตัวใหญ่เนาะ
โอ้มาอีกแล้วเห็นบ่ โอ้
นี่ครับปลา
มึงคือกัน
ไปใส่ลังเลยโตแล้วไปใส่ลังเลย
เนาะ สวยรู้เนาะ
ครับงาม
เห็นจับเห็นงามมาเลยเด้อป่า
ไปใส่ลังเลยครับ
สวยๆเลยครับนี่ครับ
ได้ยิบเลย ทางพาดทางพาด
อู้นี่ปลาดุก ปลาดุกเอ็นครับสวยๆครับนี่
โตบ่เหี้ย
เอ็นใหญ่เลยครับ
ใหญ่เลยพ่อ
ตัวนี้เป็นปลาดุกเอ็นใหญ่เลยครับนี่ครับสวยๆ
บ่จับคือกัน
โอ้ยป้าบอกกินคือหมูหวานเนาะเว้ยเนาะ
เอ็นใหญ่ป่ะใหญ่เอานี่ตัวนี้
แม่น
กินใหญ่
เอ็นใหญ่ครับตัวนี้มีแต่เอ็นใหญ่เนาะ
ใหญ่
เอามาใส่จับมาใส่ร่างสองเลย
ว่ามันดีด
ร่างสองร่างหนึ่ง
สอง
ทำเหมือนร่างสองสองตัวดู สวยดู
ว่ามันจ่อย
ป้ามันในนี่มันจะนี่ละพี่เอาเว้ย
หมดเหงื่อเนาะ
มืออาหาร
หมดอาหาร
มืออาหารดีวะนี่มาสาก่อน
ตอนนี้ตาดาก็เริ่มล้างเก็บของ นะครับ สิแล้วล่ะครับนี่ล้างเก็บของแล้วครับ
เดี๋ยวมือ เอามาให้ดอกกระท่อม วันนี้บ่ได้เอามื้อนี้มันบ่ได้มือเฮือนนอน
ส่วนไอ้ท่องก็ได้ป้ามาครับ มาเบิ่งป้าไอ้ท่องไปป้าหยังส่วนมากสิป้า ปลาคอปลาดุก
ไง
อู้ปลาดุก
เออ
ปลาดุกมีแต่แสงงามๆครับ
เออ
ดุก
บ่ได้มือเฮือนแล้วดาดามึงชวนก็บ่ได้เมือเลยที่บ้านนี่
ล้วน
ปลาดุกใส่สวยๆเลยครับ
ดุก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 
ตัวนี้เป็นปลาเข็งครับสำหรับสระบ่อนี้ครับ สวยๆเลยครับ
ป้าเพียรว่านี่
ตัวนี้ก็คือผลประกอบการเนาะครับสำหรับสระบ่อนี้ครับ
สรุปแล้วนี่
ตัวนี้คือปลาเข็งครับ
สรุปแล้วนี่ติด
ครับ ส่วนตัวนี้เป็นปลาดุกครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นปลาดุกครับ ส่วนตัวนี้เป็นปลาดุกอุ้ยบ่
ปลาดุกไง
ปลาดุกใหญ่อ๋อตัวนี้ปลาดุกใส่ใหญ่ครับ
ออก เขาขาย
ส่วนในถังครับ
ราคา
ในถังตัวเป็นปลาคอหน่อยครับปลาคอปอยครับ ซึ่งเขาไปส่งตลาดป้าได้โลละ40 บาทครับนี่ครับปลาคอปอย ส่วนทางนี้มีบ่ครับ
นี่น้อยๆปลาอุ้ยน้อย
อ๋อตัวนี้ปลาอุ้ยหน่อยครับนี่ยายแอลว่าปลาดุกอุ้ยหน่อยครับ จะมาเบิ่งทางนี้ต่อครับ โทษเด้อครับยายแอล
ไป อุ้ยอุ้ย จะไปอะไร
นี่เป็นปลาคอครับ ปลาคอ น่าที่เขาเอ่ยว่าเป็นรุ่นเหล็กเนาะบ่เป็นปลาคอปล่อย ตัวนี้เป็นปลาคอ ประมาณ2ตัว3ตัวโลครับ นี่ครับสำหรับปลาคอ ทางนี้ครับ แล้วก็มา ปลาคอทางสุดท้ายเนาะครับเป็นปลาคอใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้องปลาคอใหญ่ครับ ซึ่งก็ถือว่าได้หลายแน่อยู่ครับสำหรับ สระบ่อนี้ครับ ซึ่งมือนี้ก็เป็นมือจับมือที่2ครับ ตัวนี้คือผลประกอบการเนาะครับ สำหรับสระ ตัวนี้ครับที่ท่านผู้ชมว่าปลากระดีเนาะครับ ยายแอลก็บอกว่าปลากระดีก็คือปลากีเดือดครับแถวนี้เขาเอิ้นปลากีเดือด เนาะยายแอล เอิ้นปลากีเดือดครับ
บ้านเฮาเอิ้นปลาจีเดือดทาง ภาษากลางมันเอิ้นปลากระดีจ้า
นี่ครับเอาขายโล10 บาทเนาะ
แม่น
ยายแอล
จ้า
นี่ครับขายโล10 บาทครับสำหรับปลากีเดือดหรือว่าปลากระดีครับ ไอ้ปลาแดกครับ เดี๋ยวผลประกอบการเนาะครับ บวกลบกบดีทั้งหมดแล้วครับ ได้จักบาทเดี๋ยวจะมา บอกอีกทีหนึงเนาะครับ สำหรับสระบ่อนี้เนาะครับก็ถือว่า จับเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแต่เก็บของแล้วครับที่นี่